โอ๊ยเจ็บ เธอเป็นไรเธอเป็นไรหรือเปล่า เดี๋ยวเราพามา ห้องพยาบาลนะ นี่ไงถึงแล้วห้องพยาบาล
ห้องพยาบาลยินดีต้อนรับค่ะ เพื่อนเป็นอะไรมาคะ
เพื่อนหนูหกล้มค่ะ
เดี๋ยวพี่ๆจะช่วยทำแผลให้นะคะ ดูจากแผลแล้วแผลมีถลอกและเลือดไหล เดี๋ยวพี่จะช่วยทำแผลให้นะคะ
อุปกรณ์ทำแผลมีดังนี้ 1. ที่คีบสำลี 2. กรรไกร 3. สำลี 4. ผ้าก๊อซและเทปกาวปิดแผล 5. สำลีก้าน
6. แอลกอฮอล์ 7. เบตาดีน 8. น้ำเกลือ
1. ที่คีบ ใช้สำลีก้อน ชุบน้ำ เช็ดบาดแผล ให้สะอาด ลำดับที่2ใช้น้ำเกลือ ล้างบาดแผล ให้สะอาด แอลกอฮอล์ ใช้วนรอบบาดแผลเท่านั้นนะคะ เราจะไม่เช็ดข้างในแผล ต่อไปใช้เบตาดีน ใช้สำลีก้าน มาทาแผลด้านในนะคะ เชิญผู้ช่วย1คนนะคะ ลำดับต่อไป ใช้ผ้าก๊อซ กับ เทปกาวนะคะ จับผ้าก๊อซบริเวณแผล ติดผ้าก๊อซให้แน่นแต่อย่าแน่นเกินไป ติดครบ3แผ่น แล้วค่ะ ขอให้แผลหายไวๆนะคะ
ขอบคุณค่ะพี่